ธูปมหาเสน่ห์ก็ใช้จุดเพื่อ เป็นเมตตามหานิยมกับตัวเองธูปมหามงคลนะคะให้ใช้กับเด็กกับคนที่ตายไปแล้วเรามีอุปสรรคมากๆอันนี้เป็นธูปมหาเศรษฐีจุดโชคลาภนะคะขายของเรียกเงินเรียกทองส่วนอันเนี้ยมีธูปหวยให้แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนานะคะของใครที่จะได้นะ สวัสดีค่ะอันนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะในเดือนมีนาคม 2564 นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่ให้ก่อนนะ ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภ จะได้ไพ่อะไร แล้วก็ในส่วนของดวงดาวนะชาวพฤษภนะคะมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวนะคะส่วนของดาวราหูเนี่ยดาวพระราหูในกลุ่มลัคนาได้ตำแหน่งเป็นนิจนะคะแล้วก็ดาวพุธเนี่ยจรอยู่ในภพลาภะนะตำแหน่งเป็นนิจเหมือนกันเพราะฉะนั้นทั้งการงานและการเงินเนี่ยของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ก็ ยังไปได้อยู่นะคะการเงินก็ยังไปได้นะคะมีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะแต่ว่าก็ต้องระวังในส่วนของ เรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเนาะเรื่องเหตุไม่คาดฝันเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะส่วนเรื่องงานเนี่ยก็คือลุยเต็มที่ยังไปได้อยู่นะ เดี๋ยว เรา เปิดไพ่อีก หนึ่งใบเป็นไพ่สรุปนะ ก็ได้ไพ่ดีอยู่นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะไพ่ที่ได้นะประจำตัวของคุณนะนี่เดือนมีนานะคะไพ่ของคุณเลยคือ เป็นเสียงของพระพรหมธาดานะคะ นะ และนี้ปู่ท้าวเวสสุวรรณ นะ แล้วก็อันนี้ปู่ปัทุคะนาคราชนะคะ คนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยได้แบบรู้จักนะ แต่คือจริงๆประวัติของท่านเนี่ยคืออยู่ฝั่งลาว นะคะท่านจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะจำศีลอยู่ในถ้ำนะแล้วก็มีเมตตาสูงแล้วก็ศีลเคร่งครัดมากนะคะ ประวัติคร่าวๆอย่างเศียรนี้ นะคะปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะหลายๆคนก็ คงรู้อยู่แล้วนะคะว่าอะไรนะก็ละไว้นะคะทีนี้ในคำทำนายของชาวลัคนาราศีพฤษภเดือนมีนาคมนี้ อาจารย์อยากจะให้ ทุกคนนะที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยถือศีล เพราะไพ่ใบนี้เกิดแล้ว นะคะ เดือนนี้คุณถือศีลคุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนาเทวดาจะบันดาลสุขให้นะเหมือนว่าเทวดาจะบันดาลโชคลาภเงินทองให้แบบฟลุกๆอ่ะ นะแบบไม่คาดฝันอะจะได้อย่าไปหวังมากนะคะเขาบอกในไพ่5ใบเนี่ย เขาบอกว่าให้ถือศีลให้จงมากถือศีลให้จงหนักอะไรที่เคยทำบาปมาผิดศีล5ข้อคือให้ละเว้น นะคะแล้วก็จะถึงคราวที่คุณได้สมบัติปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยสมบัติเยอะนะ ถ้าคุณทำดีนี่เหมือนไพ่บอกตรงๆเลยนะเนี่ย คุณต้องถือศีลนะถือศีลปฏิบัติไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะ ให้ทำแบบชิวๆอ่ะสบายๆอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะถือศีล5ก็พอถ้าใครถือศีล8ได้ก็ทำและอธิษฐานขอเลยเพราะว่าปู่ท้าวเวสสุวรรณสมบัติเยอะจะตายนะคะแล้วก็คือ ในช่วงเดือนมีนาเนี่ยคุณอาจจะแบบมีสัมผัสที่6มี sixth sense อะไรบางอย่างเนี่ยที่จะเห็นสิ่งเหนือธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยก็คือให้ปล่อยวางนะคะถ้าเห็นแล้วก็คือ แผ่เมตตาปล่อยเลยไปไม่ต้องตามจิตไปดูหรืออะไรทั้งสิ้นเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรานะคะแผ่เมตตาไปให้ท่านอย่างเดียวนะแล้วก็คือคุณมีโอกาสที่จะได้ร่วมทำบุญใหญ่ นะคะมีโอกาสที่จะได้ร่วมทำบุญใหญ่แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลแต่ทีนี้คือช่วงนี้มันมีโควิดใช่ไหมเดินทางไกลก็อาจจะลำบากลำบนอยู่อาจจะโดนกักตัวหรืออะไรเนี่ยนะคะถ้ามีเหตุที่ต้องเดินทางไกลก็เตรียมตัวดีๆเช็ครถลมยางนู่นนี่นั่นแล้วก็เช็คการเข้าแต่ละจังหวัดด้วยว่ามีกฎเกณฑ์ยังไงอะนะคะแต่มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลอยู่นะในชาวพฤษภบางคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปต่างประเทศแต่ก็อย่างว่าเหมือนอย่างที่บอกเมื่อกี้ติดโควิดอีกก็ลำบากอยู่นะคะ ถ้างดได้ก็คืองดไปก่อน นะส่วนเรื่องการศึกษาถ้าชาวพฤษภคนไหนนะอยากจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานรับราชการหรือว่าสอบในการศึกษาการเรียนก็ ผลการเรียนดีนะคะถือว่ามีความโชคดีจะสอบได้คนที่ตกงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะมีโอกาสที่จะได้งานแล้วก็ มีโอกาสที่จะได้มรดก ในเร็วๆนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้มรดก มีความโชคดีเกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ ส่วน ในเรื่องของการเงินเมื่อกี้บอกแล้วนะจากดวงดาวนะคะการเงินก็คือจะพอไปได้นะคะ มีผู้ใหญ่เมตตาหน้าที่การงานก็ จะพอไปได้เพราะว่าในนี้ไม่มีไพ่อะไรที่เสียเกี่ยวกับ เรื่องงานกับเรื่องเงินเลยนะมีแต่ความโชคดีนะคะเนี่ย ในส่วนของ ใบสรุปเนี่ยถ้าอาจารย์บอกถึงเรื่องการงานคุณจะมีความโชคดีแต่ว่ามันเป็นงานที่แบบบางทีอาจจะรับงานฟรีแลนซ์เขาอาจจะเป็นงานที่แบบกดดันช่วงสั้นๆในตัวคุณเองแต่ทำได้สำเร็จ ทันเวลานะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จออกมาดีด้วยนะคะนี้คือ ในส่วนของงานฟรีแลนซ์หรืองานรับจ้างเป็นจ็อบๆเอาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าคนไหนที่ทำงานประจำก็ยังมีความโชคดีนะคะถึงแม้ว่า ในดาวจะเป็นราหูกุมลักอะไรประมาณเนี้ยนะแต่ว่าก็ยังไปได้เพราะว่าได้ไพ่พิฆเนศมาผ่านฉลุย แน่นอนนะเรื่องงานคือลุยเต็มที่ได้เลยนะคะนะในส่วนการเงินก็คือมีความโชคดีนะเอาอย่างนี้ไม่เคยบอกในเรื่องของความเสี่ยงแต่ในคลิปนี้ขอบอกนิดนึงว่า ชาวลัคนาราศีพฤษภเด็กจะนำโชคลาภมาให้ ไปเสี่ยงได้เลยนะคะ คือเด็กจะนำโชคลาภมาให้ใครมีเด็กเล็กเด็กอยู่ที่บ้านเด็กเล็กๆอ่ะนะคะอันนั้นยังบริสุทธิ์อยู่นะถ้าเขายังไม่คือจิตของเขายังไม่เป็นสีเทามากยังไม่เจือยังไม่ปนบาปมากกิเลสยังไม่จับเยอะ นะคะก็ลองดูลองเสี่ยงดูนะคะเพราะว่าเด็กให้โชคแล้วชาวพฤษภก็จะ มีโอกาสได้โชคลาภเป็นสัตว์สองเท้าด้วยเหมือนว่าใครอยากจะท้องอยากจะมีบุตรอย่าไปทำกิฟทำอิกซี่อะไรช่วงเนี้ยก็คือเดือนมีนาอะไรอย่างเงี้ยเป็นฤกษ์ที่ดีนะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาดีเด็กให้โชคเด็กพาโชคมาให้หรือว่าได้เด็กได้ลูกสมใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะชาวพฤษภมีเกณฑ์ เกี่ยวกับเรื่องพวกเด็กนี้อย่างมากแล้วก็บริวารถ้าเกี่ยวกับเรื่องงานบริวารก็จะนำโชคมาให้เหมือนกันแบบบริวารอาจจะ ทำงานให้เสร็จเร็วทำงานได้ดีดังใจดังหวังเลยถึงแม้ว่าจะมีปัญหาให้แก้บ้างนี้นี่แต่ก็จะผ่านฉลุยผ่านไปได้ด้วยดีประมาณนี้นะคะในส่วนของเรื่องการเดินทางช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภ ไม่ให้เดินทางไปทางใต้นะคะ เกณฑ์ชะตาจะไม่ถูกกับ การเดินทางไปทางใต้เพราะว่าหนึ่ง อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดปัญหากุกกุกกักกัก ยางแตกยางรั่วอะไรแบบนี้คือมันจะไม่ค่อยดีอะนะในช่วงเดือนมีนาคมนี้งดเว้นการเดินทางไปทางใต้ไม่ว่าจะ ไปเที่ยวทะเลไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือทางใต้งดหมดเลยนะคะการเดินทางนะนี่คือครูบาอาจารย์บอกมานะคะนะในเกณฑ์ชะตาห้ามไปแต่ทิศอื่นไปได้หมดแต่ก็ต้องอย่าประมาทนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยระวังเรื่องการปวดหัวไมเกรนความร้อนที่แบบทำให้เราร้อนจนปวดหัวเครียดจนปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยนะไมเกรนเส้นเลือดพวกนี้แล้วก็ ในท้องอาจจะมีลมปั่นป่วนตีกันคุกคักคุกคักอะไรไปหมดอะนะอันนี้ก็คือให้ระวังอาจจะแบบกินสมุนไพรไทยหรืออะไรหรือว่าถ้าเป็นมากก็ไปตรวจเช็คหาหมอคนที่เป็นไมเกรนอาจจะกำเริบขึ้นมา แบบนี้มันก็จะมีส่วนนะจะมีส่วน ปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเรื่องบริวารเรื่องเด็กเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพขึ้นมานะแต่เงินทองถ้าถามว่า จะมีหนี้จะหมดหนี้ไหมมีโอกาสที่จะหมดหนี้ปลดหนี้ได้จากเด็ก ไม่รู้แหละเด็กจะนำความโชคดีมาให้ นะบางคน ยกตัวอย่างเช่นบางคนไม่มีลูกไม่รวยแต่พอมีลูกคลอดมารวยพ่อแม่กำนันทอง10 บาททอง5 บาทอะไรอย่างเงี้ย พ่อแม่ให้เงินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอย่างเงี้ยแบบเด็กนำโชคหรือว่าลูกอยู่ในท้องแล้วคือถูกหวยบ่อยถูกลอตเตอรี่เล่นหุ้นก็ได้อะไรแบบเนี้ยอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ยชาวพฤษภเนี่ยอาจารย์ยินดีด้วยนะเพราะว่าโชคดีมากเลยนะได้เศียรอย่างเงี้ย ได้เศียรพระพิฆเนศเนี่ยไม่ค่อยจะได้แบบสรุปออกมาพร้อมเศียรหนุมานนะ แล้วก็คือชาวพฤษภอย่าทำงานเร็วนะบางทีแบบ คนที่ทำงานที่เกี่ยวกับความเร็วเช่นพนักงานขับรถหรือคนขับรถทำขนส่งทำโลจิสติกอะไรอย่างเงี้ยคือพยายามนะคะมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นก็คือ อะไรที่เกี่ยวกับความเร็วอ่ะให้เบาๆนะแล้วตั้งสตินะเวลาขับรถก็คือให้ภาวนาตลอดนะที่เราขับรถนะคะภาวนา24ชั่วโมงไปเลยตอนหลับก็ภาวนา ขับรถถือพวงมาลัยอะไรพวกนี้ก็ภาวนาให้หมดนะคะ แล้วเวลามันเกิดอุบัติเหตุอะไรก็คือพุทธคุณตรงเนี้ยก็จะหมุนอยู่รอบตัวเราอ่ะก็จะทำให้เราแคล้วคลาดนะคะแล้วก็นึกถึง พุทธองค์มากๆนะนึกถึง ครูบาอาจารย์ที่เรานับถือมากๆจะทำให้เราแคล้วคลาดได้นะคะนะรอดตายหวุดหวิดนะแต่ว่าจริงๆก็ไม่ถึงชีวิตไม่ถึงอะไรหรอกแต่มันจะมีเหตุแบบนี้แล้วเกิดขึ้นนะนิดๆหน่อยๆนะคะก็ ให้ทำตามที่อาจารย์บอกละกันนี่ก็เป็นวิธีแก้เคล็ดนะส่วนที่เหลือก็ ทำบุญต้อนรับปีใหม่ชาวพฤษภเนี่ยอยากให้ถวายข้าวสาร อาหารแห้งอะไรก็ได้ที่เป็นสีขาวนะดอกบัวสีขาวนะแต่ว่าอาหารเน้นเป็นอาหารแห้งเป็นข้าวสาร เป็นขนมนมเนยอะไรก็ได้ที่มันเป็นสีขาวๆอ่ะนะถวายพระไปอันนี้คือเหมือนจะว่าจะเปิดดวงของเราอ่ะนะ เปิดดวงแล้วก็เสริมบุญให้ตัวเองเพราะตัวเองก็ได้ไพ่ดีได้ไพ่ถือศีลด้วยคุณทำแบบนี้คุณถือศีลแล้วคุณถวายของถวายข้าวสารถวายของขาวอ่ะ ให้ พุทธเจ้านะให้พระอัครสาวกแล้วให้พระเกจิครูบาอาจารย์ของตัวเองเงี้ยแผ่เมตตาไปแล้วคุณก็จะได้สิ่งนั้นคืนกลับมานะคือเหมือนว่าทำงานทำอะไรมันจะได้รอดปลอดโปร่งแคล้วคลาดแล้วก็ชีวิตก็จะได้ไม่มืดมนไงอะไรแบบนี้อันนี้คือเป็นสิ่งที่เขาบอกมาให้ทำแบบนี้นะคะถ้าใครสนใจที่จะมาดูเช็คดวงตรวจชะตาส่วนตัวกับอาจารย์นะคะก็ติดต่อน้องแอดมินมาแต่ว่าอาจารย์ไม่ได้รับทุกคนนะคะก็บุญสัมพันธ์กันนะคะก็เราก็จะได้แนะนำกันนะคะปรึกษากันได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ เรื่องความรักนิดนึงนะคะ ดูในส่วนของเรื่องความรักนิดนึงนะคะ ชาวพฤษภเดี๋ยวขอเปิด ไพ่ที่ วางไว้ก่อนนะว่าไพ่ที่ฝันได้ อะไรบ้าง ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ความรักนะในเดือนมีนานี้นะคะ ก็จะราบรื่นดีอยู่นะไพ่เปิดออกมานี่ก็ ไม่เสียเท่าไหร่นะอันนี้พูดถึงทั้งเรื่องคนโสดและไม่โสดนะคะ ความรักก็จะราบรื่นคนไหน มีแฟนแล้วนะคะ แฟนก็จะช่วยให้คำปรึกษานะ ช่วยให้คำปรึกษาอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยก็คือถือว่าโอเคนะ ในส่วนของศีรษะด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะมีผู้ใหญ่นะอาจจะมีผู้ใหญ่ เมตตาอาจจะแบบว่าให้คำปรึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเรื่องการสื่อสารเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะที่มันเกี่ยวโยงไปเกี่ยวกับถึงเรื่องความรักอะ่ะเราอาจจะทำงานกับแฟนแต่เราอาจจะไปปรึกษาแม่อะไรอย่างเงี้ยปรึกษาพี่สาวแบบเนี้ยก็จะได้คำปรึกษาที่ค่อนข้างโอเคอยู่แต่ว่าไม่ได้ตอบโจทย์ตัวเองซะทั้งหมดแต่ถือว่าก็ยังโอเคนะคะ แล้วก็ ในเกณฑ์ของเรื่องความรักเนี่ยนะทั้งคนโสดและไม่โสดนะคะ ก็ให้ระวังจะมี บุคคลหนึ่งอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้อง นะอยู่ใกล้ๆตัวคุณ อาจจะเป็นเพื่อนสนิท หรือ เป็นอะไรก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นพูดง่ายๆเป็นแม่บ้าน เป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อน ของสามีเพื่อนสนิทของสามีหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมาสร้าง ความรำคาญใจให้กับตัวคุณน่ะ นะคะคุณจะต้องเรียนรู้นะ นี่ได้ห้าข้าวหลามตัดนะมันเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้อ่ะคืออาจารย์บอกว่าถ้าคุณเจอผู้หญิงแบบนี้ให้สังเกตดูคนรอบๆข้างตัวคุณอาจจะต้องสังเกตผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ติดตัวคุณสังเกตและเรียนรู้เขาว่าเขาจะเข้ามาหาคุณในเรื่องใดแล้วก็มีเป้าหมายอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณหรืออาจจะมายุแยงให้คุณกับสามีหรือคุณกับแฟนนะแบบทะเลาะกันหรือมาพูดยุโยงไม่ดีอะไรเงี้ยแบบอาจจะมาบอกเราว่าเอ้ยแฟนเธอวันนั้นทำไอ้นั่นไอ้นี่ไม่ดีเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะให้คุณศึกษาคนนี้มากๆแล้วให้ใจเย็นๆนะถ้าเจอผู้หญิงคนนี้ข้างตัวแล้วเป็นแบบนี้นะอย่าไปเชื่อเขาอย่าหูเบาให้ฟังหูไว้หู แล้วไปถามคนของเราก่อนไม่ว่าทั้งผู้ชายผู้หญิงนะ ฟังหูไว้หูและในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ยังราบรื่นนะเพราะไพ่นี่ได้10โพแดงกับ4ข้าวหลามตัดนะคะก็อาจจะมีการพูดคุยสื่อสารกันในวงอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเกี่ยวพันกับข้างบนอันนี้ก็จะเป็น4เนี่ยก็คือจะเกี่ยวพันกันนะผู้ใหญ่ก็คือจะให้โชคนะผู้ใหญ่ในครอบครัวให้โชคในความสัมพันธ์ความรักของคุณครั้งนี้ที่คบหาหรือกันเนี้ย พ่อแม่จะเปิดทางให้น่าจะเกี่ยวพันไปถึงเรื่องธุรกิจด้วยนะคะในเรื่องของความรักก็คือมีผู้ใหญ่สนับสนุนแหละ นะคะก็คือโอเคยังคุยกับแฟนรู้เรื่องอยู่ยังราบรื่นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะยังมีโชคจากความรัก นะยังได้สิ่งดีๆจากความรักอยู่นะยังไม่ได้เลวร้ายอะไรมาก นะคะ แล้วก็ มันมีเรื่องบางเรื่อง ของคุณนะทั้งคนโสดและไม่โสดนะคะ อาจจะมีเรื่องให้ปวดหัวคลุมเครือบ้างเพราะว่าสองฝั่งนี้นะคะ ทั้งแขนมือเนี่ยมือทั้งสองฝั่งเนี่ยนะคะอาจจะมีเรื่องตัดสินใจอ่ะ อาจจะมีเรื่องตัดสินใจที่มันยังไม่เด็ดขาดเกี่ยวกับความรักครั้งนี้หรือเกี่ยวกับคู่นะนี่นะจะมีเกี่ยวกับเลขของพระราหูเกิดขึ้นทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เนี่ยระวังคนดำนะระวังคนดำ เนี่ยเพราะว่าอันนี้ก็เลขของพระราหูเหมือนกันนะเนี่ย8เอกโพดำนะคะมีเลข3เกิดขึ้นด้วยนะคะแล้วตัวคุณก็ยังมีผู้หญิงคนนี้ด้วยนะก็ระวังเรื่องมือที่3ก็แล้วกันส่วนหนึ่ง มือที่3จะมาทางเชิงชู้สาวก็ได้หรือว่าจะมาทางบุคคลที่ใกล้ชิดที่ไม่ใช่เชิงชู้สาวก็ได้เหมือนที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะแล้วก็มีหัวใจคุณ นะประมาณนี้ คือให้เรียนรู้คนที่เข้ามาแบบที่บอกให้ศึกษาก่อนนะคะอะไรที่มันยังคลุมเครือไม่ชัดเจนเกี่ยวกับคนใกล้ตัวบุคคลที่3หรืออะไรเงี้ยอย่าเอามาทะเลาะกัน ให้เงียบไว้ก่อนนะคะแล้วก็คือหาเหตุผลน่ะเพราะว่านี้มันมีดาวพระราหูยังไงมันก็เราอาจจะหูเบาไปหน่อยนิดนึงฟังเขามาทะเลาะกับแฟนเนี้ยไม่ได้นะคืออย่าเอ็นเอียงนะคะเพราะว่ามันมีไพ่แห่งความลุ่มหลงเกิดขึ้นนะเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันแต่ว่าในความสัมพันธ์เดือนมีนายังไปได้ทั้งคนโสดและไม่โสดนะคะ นอกนั้นความสัมพันธ์ ในเกณฑ์เกี่ยวกับความรัก นะคะก็ยังมีดาวเกตอยู่นะก็คือยังมีครูบาอาจารย์ควบคุมอยู่เพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้ อาจจะเกิดจากครูบาอาจารย์หรือเทวดานำพามาเจอกันแล้วคือพ่อแม่ ผู้ใหญ่เนี่ยคือโอเคนะคะให้การสนับสนุนดีนะเพราะว่ามัน ไม่มีเลขที่เสียอยู่ในนี้นะคะมันเป็นเลขของครูบาอาจารย์เป็นการเดินทางของความรักที่มันยังโอเคอยู่นะคะถึงแม้ว่ามันจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างลิ้นกับฟันเรื่องนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นประเด็นไม่มีปัญหาอะไรนะคะนี่อาจจะ แฟนคุณอาจจะเป็นคนขี้เล่นเป็นคนหยอกล้อนู่นนี่นั่นแต่ว่า ยังไปได้นะคะความรักครั้งนี้ราบรื่นทั้งคนโสดและไม่โสดแล้วก็คนไม่โสดมีโอกาสที่จะได้คู่นะคนที่มีคู่แล้ว หรือว่าแต่งงานแล้วก็ ราบรื่นมีปัญหาปรึกษาแฟนได้อะไรได้นะคะยัง happy ending ยังโอเคอยู่นะคะในสำหรับคนมีคู่ให้ระวังแค่คนคนนี้คนเดียวบุคคลที่3ที่จะโผล่เข้ามาที่อาจารย์บอกนะ ทั้งคนใกล้ตัวกับ มาในเชิงชู้สาวให้ระวังแค่คนนี้คนเดียวนะคะเป็นสีดำแค่ฝั่งเดียวนอกนั้นโอเคหมดเลยนะคะ ก็ขอฝากช่องอาจารย์ไว้ด้วยนะคะอันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆชมนะคะเพราะว่าถ้าใครกำลังมีปัญหาเนี่ยหรือว่าใครกำลังต้องการแก้พื้นดวงก็คือฟังจากคลิปแล้วก็ไปทำก็ได้นะคะเพราะว่าหลายๆคนที่ ส่งข้อความเข้ามาอย่างเงี้ยก็คือดูแค่ในคลิปแล้วไปทำเขาก็ประสบความสำเร็จก็มีนะคะอันนี้ก็แชร์ไปทุกคนก็ได้บุญนะคะเป็นวิทยาทานร่วมกันนะคะส่วนใครจะมาเช็คดวงชะตาส่วนตัวก็ติดต่อน้องแอดมินได้นะคะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปเดือนหน้าค่ะ